การดำเนินธุรกิจในโลกปัจจุบันครับต้องบอกเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมสม่ำเสมอครับเพื่อให้ท่านนั้นสามารถเกาะติดสถานการณ์ธุรกิจ และประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ครับ ดังนั้นรายการของเราในวันนี้ครับจะไปค้นหาการเรื่องการตลาดยุคใหม่สำหรับนักธุรกิจเครือข่าย จากท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด อาจารย์สุรศักดิ์ ศิวานาวิน จะมาแนะนำทุกท่านครับว่าจะทำอย่างไรให้ท่านนั้นสามารถทำตลาดยุคใหม่แล้วประสบความสำเร็จได้ เชิญติดตามชมกันครับ
เจอกันอีกครั้งเป็นตอนที่สอง เมื่อตอนที่แล้วผมมาเมื่ออังคารต้นเดือนใครได้ฟังไปแล้วบ้างครับ ใครไม่ได้ฟังครับ ไปไหนกันมาหมดวะ แล้วจะต่อติดไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นผมต้องย้อนให้ไปดูหน่อยจริงไหม ใช่ไหม พอย้อนเสร็จไปถึงตอนคราวที่แล้วจบพอดีหมดเวลา ก็ไม่ต้องมานั่งเรียนต่อกันเลยอ้าวผมจะไปเร็วๆแต่ว่าขอบอกว่าวันนี้จะแบ่งเป็นสองช่วงถ้าจะให้ย้อนช่วงที่ผมย้อนอย่าว่าผมไปเร็วเลยเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยผมฟังผมพูดไปแล้วนะครับผมจะทบทวนให้ฟังแต่ก็จะพยายามสรุปเอาง่ายๆนะครับใครมาจากต่างจังหวัดครับเนี่ยเยอะไหม ยกมือครับโอ้ดูหน้าบ้านนอกเยอะ บ้านนอกเยอะมากเลย <laughs> นะ อยากจะบอกว่าวันนี้ขยายงานต่างจังหวัดทำง่ายกว่ากรุงเทพคิดว่าจริงไหม จริงจริงถ้าเป็นผมออกไปต่างจังหวัดทำมาหากินในจังหวัดกรุงเทพก็เริ่มเริ่มพวกรู้เพราะว่าคนรู้เยอะ คนรู้เยอะรู้แล้วไม่ทำเยอะแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับไม่น่าเชื่อนะครับในชีวิตประจำวันผมยังมีคนพูดกับผมอยู่เสมอว่าไม่รู้ว่าจะซื้อสินค้ากิฟฟารีนได้ที่ไหน เพราะฟังดูแล้วโอ้โหมันดีแต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนและนี่คือที่มาที่ทำให้ผมต้องมาพูดเรื่องนี้ว่าไอ้การตลาดยุคใหม่กับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นยังไงกัน การตลาดแบบเดิมๆก็คือการตลาดที่เราเห็นทั่วๆไปลงโฆษณามาบ้างจัดรายการอะไรต่อมีอะไรธรรมดานะครับแล้วก็มีคนออกไปขายมีเซลล์ไปขายของบ้างซึ่งซึ่งอันนี้เป็นแบบเก่าๆแล้ว แต่แบบใหม่ๆนะมันมีแนวทางกับอะไรบ้างเขาบอกว่าแบบเดิมๆที่ผ่านมามันเป็นตามรูปนี้อันนี้ผมไปเร็วๆนะ หนึ่งพยายามสร้างความตระหนัก ทำให้คนรู้สึกว่าหงุดหงิดถ้าไม่มีสิ่งนั้น อยู่ดีๆเคยสระผมยังไงก็สระได้จู่ๆบอกต้องมีสองรุมหนึ่งเข้าใจไหมสองรุมหนึ่ง เข้าใจไหมครับ สมัยก่อนอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่ายาสระผมมีให้เลือกแค่ไม่กี่อย่างไม่เอาอย่างผงก็อย่างน้ำอย่างเงี้ยนึกออกไหม ทันไหม นะไม่ทันใช้ได้ใช้ได้ นะไม่เอาอย่างผงอย่างนั้นแต่วันนี้เลือกแล้วจู่ๆก็บอกว่าไม่ได้ถ้าไม่ใช้อย่างนี้แล้วจะรู้สึกงุนง่านก็ทำให้คนตระหนักอันนี้คือคนตระหนักรู้สึกไม่ดีคือการสร้างความตระหนักหลังจากนั้นก็จะมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าไอ้ความแตกต่างระหว่างของสองอย่างมันดียังไงมันแปลเป็นไทยว่าชี้เห็นข้อแตกต่างระหว่างการใช้กับไม่ใช้สินค้า ชี้เห็นข้อแตกต่างระหว่างการกินกับไม่กินชี้เห็นข้อแตกต่างระหว่างการถือกระเป๋า ว่าระหว่างถือกระเป๋าธรรมดา กับกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งมียี่ห้อมันต่างกันยังไง ถือแล้วเดินไม่เหมือนคนคุณสังเกตเห็นไหม คือไปไหนต้องโชว์กูมีกระเป๋า แล้วก็พอได้จังหวะพอคนเริ่มตระหนักก็เอาสินค้าเข้าเสนอเลยไอ้ตัวนี้มาแก้ปัญหาได้สมัยก่อนผงซักฟอกก็ใช้อย่างผงผงใช่ไหมวันดีคืนดีก็ผลิตอย่างน้ำขึ้นมา สมัยก่อนเราใช้สบู่ก้อนอาบน้ำใช่ไหมอย่างรุ่นพวกเราคงใช้ซันไล ใช่ไหม หรือสบู่กรด แล้วพอวันนี้ทุกคนต้องใช้ครีมอาบน้ำอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือแนวทางการตลาดแบบเดิมๆเอาสินค้ามาเสนอแล้วก็ลงมือที่จะขายการขายสินค้าก็คือกระจายไปตามช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆที่มีตามร้านสะดวกซื้อต่างๆถ้าเป็นโบราณก็อาศัยผ่านโชห่วยนึกเขาจะโชห่วยไหมหยี่ปัวซาปัวสีปัวอะไรว่าไปตามนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีห้างเราเรียกว่าเป็น modern trade คือห้างทันสมัยอะคือไปซื้อของหยิบแล้วเขาไม่เผลอก็ไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าเผลอก็จ่ายตังค์เองอะไรเงี้ยนะครับหลังหลังจากนั้นก็ทำให้เกิดการซื้อซ้ำ การซื้อซ้ำทำไงให้เกิดการซื้อซ้ำก็จัดรายการต่างๆออกมานี่คือการตลาดแบบเดิมๆกิจกรรมและพฤติกรรมการซื้อของลูกค้ามันเปลี่ยนไป ผมไปเร็วๆนะ เลยทำให้การตลาดแบบเดิมๆชักจะเริ่มมีปัญหามีปัญหาอะไรไม่ต้องดูคนอื่นนะดูพวกเราเองว่าพฤติกรรมเวลาเราจะซื้อสินค้าเปลี่ยนไปไหม นะครับผมจึงบอกว่าพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าวันนี้ทำให้การตลาดแบบเดิมๆกำลังจะตายเพราะอะไรหนึ่งดูนี่ครับ พฤติกรรมของผู้บริโภค พฤติกรรมของผู้บริโภคก็คือนิสัย การซื้อของเราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนข้อที่หนึ่งดูนี่ครับ จริงไหม แต่ก่อนนี้เราจะซื้ออะไรเราฟังคนมาพูด แล้วเราก็เชื่อเลยใช่ไหมใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ฉันขอเช็คเอง เราไม่เชื่อเขาง่ายๆละ ขอตรวจสอบเองจริงไม่จริง นะครับขอลองเองขอดูเองขอเช็คเองคนจะศึกษาสินค้าด้วยตัวเอง สองครับดูนี่วันนี้ ลูกค้าหรือผู้บริโภค เวลาอยากรู้อะไรเนี่ยเครื่องมือในการเข้าถึงมีเยอะไหม ยิ่งคนเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะไหม เยอะมากเลยอยากรู้ไอ้นั่นอยู่ที่ไหนอยากรู้ไอ้นี่อยู่ที่ไหนเอาง่ายๆกันแล้วกันมาตอนเย็นเนี่ยกว่าจะมา บังเอิญรถของเราเนี่ยคันหนึ่งเป็นรถฮีโน่ เสียอยู่ที่หลังสวนชุมพร เสียอยู่หน้าศูนย์พอดีเลยแล้วของยังเต็มอยู่หลังรถจะทำไงดีอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องไปนั่งเช็คก็ชุมพรจะหาช่างที่ไหนซ่อม ใช่ไม่ใช่นี่ไม่เลยผมก็เปิดคอมพิวเตอร์หากูรูรู้จักกูรูไหม ไอ้ Google อ่ะ Google ผมพิมพ์คำว่าศูนย์ฮีโน่ หลังสวน เท่านั้นแหละก็เกิดขึ้นมาเลยบริษัทชัยราชการผู้แทนจำหน่ายฮีโน่อยู่หลังสวน เราก็โทรไป ได้ไหมครับนี่ไงติดต่อได้ละมันเร็วเครื่องมือในการเข้าถึงผมใช้เวลาตรงนี้แค่สี่นาที สี่นาทีนี่โทรจริงๆไม่ถึงหนึ่งนาทีนะที่เหลือตัดสินใจ นั่งมองแล้วก็หาแว่น คือคือ มองมองไม่เห็นนะครับ กระบวนการตัดสินใจเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไหม ตัดสินใจเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อคนเปลี่ยนนะครับ คนเชื่อก็เชื่อจริงๆคนตรวจสอบก็ตรวจสอบกันจริงๆเลยกระบวนการตัดสินใจก็เปลี่ยนไป มาดูครับกระบวนการตัดสินใจที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปยังไง เจาะลึกลงไปเลยว่าทำเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยังไงเปลี่ยนอันที่หนึ่งดูนี่ครับ คิดก่อนว่าฉันต้องการอะไร พอไปศึกษาปั๊บก็กลับมานั่งคิดฉันต้องการใช้จริงเหรอ ใช่ตัวฉันหรือไม่พูดง่ายๆเดี๋ยวนี้คนใช้ตังเป็น ใช้ตังเป็นจริงไหม สมัยก่อนเขาเคยมีการบอกไว้ว่า ผู้ชายพร้อมจะจ่ายตังทุกบาททุกสตางค์ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้และชอบ แต่ผู้หญิงพร้อมที่จะจ่ายทุกบาททุกสตางค์ถ้าอยากได้ของแถม เป็นไงปะ เดี๋ยวนี้ของแถมล่อใจเราไม่ได้แล้วจริงไม่จริง เริ่มไม่ได้แล้วเราเริ่มติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะจะซื้อกระดาษเช็ดชุ่ยรู้จักกระดาษเช็ดชุ่ยไหมม้วนๆอ่ะทิชชู่อ่ะ สักม้วนหนึ่งโอ้โหจะซื้อแก้วสแกนดูละเอียดนะจะซื้อยกโหลต้องการใช้ยกโหลไหมถ้ายกโหลก็ต้องใช้ประมาณห้าปีเพราะฉันตัดทีละครึ่งแผ่นใช้ อย่างเงี้ยพวกงกงกจัดๆอย่างเงี้ยไหมก็ตรวจสอบเข้าใจไหมครับจะซื้อนมสักขวดหนึ่งดูอะไรครับ จะซื้อนมไปไปไปซุปเปอร์จะซื้อนมสักขวดหนึ่งดูอะไรครับ ดูนมใช่ซื้อนมต้องดูนม ไม่น่าถามดูดูอะไร เออดู นะดูวันหมดอายุราคาไม่ต้องดูเพราะอะไรครับเรารู้ว่ามาตรฐานราคาเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าเวอร์กับกันพอดูวันหมดหมดอายุเสร็จปั๊บหยิบตรงไหนข้างในกับข้างนอก ข้างในงกงกล้วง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 นึกออกไหมล้วงนี่ไงนี่คือพฤติกรรมถามก่อนว่าฉันต้องการอะไรทีนี้มาดูนี่ครับนี่คือกระบวนการตัดสินใจที่เปลี่ยนไป อันที่สี่ครับมีการเข้าถึงสังคมออนไลน์ตัวนี้ตัวแสบ เข้าใจคำว่าสังคมออนไลน์ไหม วันนี้คนเขาเจอกันเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ้ยวันนี้แกออนไลน์กี่ครั้งแกออฟไลน์กี่ครั้ง แล้วผมเองเนี่ยเปิด Facebook มา ผมก็ได้ตระหนักแล้วว่าพวกเราไม่ค่อยได้ทำมาหากินเอาแต่นั่งเล่น Facebook มันเข้ามาหาผมตลอดผมดูจากเวลามานะ แปดโมงแปดโมงสี่สิบ เก้าโมงครึ่งสิบโมงยี่สิบมึงทำงานตอนไหนวะ <laughs> นะมึงทำงานกันตอนไหนวะเนี่ยชักสงสัยนะชักสงสัยนะนะครับแต่สังคมออนไลน์มีอิทธิพลต่อการซื้อไหม เอาง่ายๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าเราจะขายรถมือสอง เราก็จะขับรถไปที่เต็นท์ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ทำไมครับโพสต์ไหม โพสต์ราคาดีกว่าไหม ตกลงกันดีกว่าแล้วคนซื้อเองก็รู้สึกว่าได้ซื้อรถจากเจ้าของดีกว่าไหม เต็นท์ก็เริ่มหมดความหมายลงไปเห็นไหมเต็นท์จึงต้องยกระดับขึ้นมาเป็นชอเป็นอะไรซึ่งว่าต้องมีการซ่อมบำรุงต้องดูแลแต่ถึงกระนั้นก็ตามคนยังซื้อขายแล้วกันเองเห็นไหมนี่แหละคืออิทธิพลของสังคมออนไลน์ สังคมออนไลน์ทำให้คนไม่รู้จักกันได้คุยกันงงไหม สมัยก่อนคนไม่รู้จักกันจะคุยกันไหม ไม่คุยกันยืนเดินขึ้นมาขึ้นลิฟต์มาพร้อมกันเนี่ย รู้มันอยู่กิฟฟารีน สายไหนวะ แต่มองหน้า ยิ้มแต่ไม่พูดกันมีไหม มีมีเข้าใจไหมครับ แต่สังคมออนไลน์ทำให้คนคุยกัน โดยที่ไม่รู้จักหน้ากันโอเคไหมครับตรงนี้แหละสำคัญคำแนะนำจากสังคมออนไลน์ตัวนี้มีอิทธิพลที่เปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อ แนวทางในการแก้ไขที่ช่วยกระบวนการตัดสินใจดีขึ้น คือการใช้อิทธิพลของคนใกล้ตัวเทคนิคมันมาอย่างนี้คำแนะนำเนี่ยทำให้เราเขวได้ไหม ตั้งใจแล้วเขวได้เขวได้แล้วถ้า อิทธิพลคนใกล้ตัวมาพูดมากกว่าหนึ่งคนยิ่งน่ากลัวไหม ถ้าเจอคนเดียวไม่เท่าไหร่นะอาจจะไม่เซจะมั่นคงพอเจอคนที่สองคนที่สามหนักไหม หนักหนักหนักนี่คืออิทธิพลของคนใกล้ตัว เราเรียกตรงนี้ว่า peer network peer ซึ่งหมายถึงว่าเพื่อน network คืออะไรครับ เครือข่ายพวกเรามีเพื่อนไหม มีไหมหรือเป็นคนที่คนเขาไม่คบกัน มีไหมนั่งนั่งแล้วไม่มีใครคบเลยชีวิตกูไม่มีใครคบกูเลยเว้ยนะเรามีเพื่อนเรามีเพื่อนมีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนร่วมสังคมมีเพื่อนที่ไม่เคยทักทายแต่รู้ว่าหมู่บ้านเดียวกันก็แค่ยิ้มยิ้มที่เวลาเดินผ่านตลาดนึกออกไหม เข้าใจไหมครับ นะครับ เรามีเพื่อนเป็นคนไทยด้วยกันคุณรู้ไหมเวลาคุณไปอยู่เมืองนอกความเป็นคนไทยด้วยกันมีความหมายนะ จริงป่ะ จริงป่ะเคยไปนั่งกินข้าวอยู่ที่หนึ่งผมก็ไปทำงานเหงาเหงาชีวิตสุดเหงาจริงๆเลยแล้วอีกโต๊ะหนึ่ง ผมก็มองหน้ามัน คือคือมันมองคนคงมองผมเป็นญี่ปุ่นผมมองมาเป็นเกาหลี ต่างคนต่างคนต่างมองกันแล้วก็นั่งกินข้าวคนละจานมันมองกัน พอเสร็จแล้วมันกินเสร็จก่อน มันจ่ายตังค์ พอมันจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยมันพูดกับเด็กเสิร์ฟ thank you นะไทยแง่แง่ มึง thank you นะนี่มึงต้องไทยไงใช่ไหมใช่ไหมเพราะมีไทยคนเดียวที่มีนะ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 พอมัน thank you นะสวัสดีครับมันหันมาสวัสดีครับ รู้จักไหม รู้จักนี่บางครั้งถ้าเราเราคุยกัน network peer network เป็นเพื่อนวันนี้คุณมี peer network หรือยัง มีหรือยัง มี มีในทางร้ายหรือทางดี มึงระวังในอีนี่เนี่ยแสบมากดิ peer network มีทางบวกและลบนะ จริงไหม เข้าใจไหมถ้าจะแทงหวยมึงต้องถามคนนี้ ถ้าจะเล่นแชร์มึงต้องถามคนนี้ นึกออกไหมแต่ถ้าซื้อสินค้าต้องถามคนนี้ peer network ตรงนี้เนี่ยเราต้องสร้าง เดี๋ยวผมอธิบายคำว่า peer network ให้ดีแต่รู้ว่าอิทธิพลของคนใกล้ตัวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนั้นเราเรียกว่า peer network เรียกว่าเพื่อนเครือข่ายของเพื่อน ถ้าเพื่อนกลุ่มนั้นใช้ของแบบเดียวกันแล้วดี กระจายกระจายไปแล้วดีโอกาสแนะนำสินค้ามีมากไหม คุณจะเจอยอดฟ้าประทานคนรู้จักฟ้าประทานมาเขาเอาเบอร์เราไปให้เพื่อนเขาหวัดดีฉันชื่อชมัยพรนะคืออย่างนี้วันก่อนไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันเขาซื้อกินตัวนี้ซื้ออาร์ติโชกมาฟังเป็นไงครับ จู่ๆมันขายยังไงล่ะ โอกาสมีไหมครับ คุณพูดคนเดียวปากฉีกถึงใบหูเขายังไม่สนใจเลยแต่พอเพื่อนแนะนำสนใจไหม ถามว่าวันนี้คุณได้สร้าง peer network แล้วคุณทำลาย peer network จุดธูปสาบานไหมว่าสร้าง เดี๋ยวจะกลับไปนั่งดูว่าสร้างกับทำลายโดยไม่รู้ตัวคำว่าสร้างทุกคนอยากสร้างแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือการเป็นผู้ทำลายโดยไม่รู้ตัวแล้วคิดว่าสร้าง เข้าใจคำนี้ไหม คุณได้ทำลาย peer network โดยไม่รู้ตัวแล้วคุณคิดว่าคุณกำลังสร้างอยู่ เราเรียกการตลาดลักษณะแบบนี้ว่าการตลาดชุมชน คือแทนที่จะไปนำเสนออย่างเดียวแหละมันก็ได้แค่วันต่อวันน่ะตัวต่อตัว ไอ้กระบวนการที่เราบอกแนะนำเราบอกต่อคือกระบวนการนี่ไง และกระบวนการแบบนี้ก็คือแทนที่เราจะบอกคนเดียวใช่ไหมคุณสร้างเครือข่ายคนช่วยบอกแล้วเครือข่ายของคนเหล่านี้ไม่ต้องเป็นสมาชิกที่ขยายงานหรอกแต่แปลว่าเขาประทับใจเขาชอบใจและเห็นผลต่อการใช้อย่างจริงจังสังเกตพฤติกรรมคนไทยไหมหากพออกพอใจจะตอบเมื่อมีคนซักถามเออดีนะฉันใช้มาแล้วแต่ถ้าไม่พอใจ ไม่อย่าได้ว่างใช่นะ ว่างเป็นการโพธนาเข้าใจไหมครับดังนั้นต้องถามว่า เมื่อเราเจอใครก็แล้วแต่ เขาเคยใช้เราแล้ว เราต้องไม่ให้พลาดเลยพฤติกรรมการนำเสนอผลิตภัณฑ์จึงต้องเปลี่ยนไปซึ่งจะเริ่มเดี๋ยวจะต่อยอดละเดี๋ยวจะต่อยอดแล้วนะต่อไปเรื่องใหม่ละ ซึ่งเราจะเรียกเพื่อนกลุ่มนี้ว่า Peer Network ที่ผมพูดหรือขยายความไปนั้นต่อตรงนี้ไปเร็วๆครับข้อคิดบิดเกี่ยวกับการตลาดแบบชุมชนนี่ให้ข้อคิด จากแนวความคิดอันนี้ทำให้วิธีการเอาใจใส่ดูแลลูกค้าเปลี่ยนไปเลย แต่เดิมเราเคยคิดว่าเรามักจะเอาใจใส่กับลูกค้าเฉพาะที่ซื้อเราเยอะๆจริงไม่จริง เรามักจะทอดทิ้งลูกค้าที่ยอมให้กูขี่จักรยานไปหกกิโลเพื่อจะซื้อโลออนกูขวดเดียว แล้วก็บ่นกันมาอยู่นั่นคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้ม ถาม ถ้าเขาซื้อโลออนคุณเพียงขวดเดียว ซื้อแป้งเพียงตลับเดียวแต่เขาทำให้คนทั้งบางซื้อคุณเนี่ยคุณควรสนใจเขาไหม พฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนแล้วเห็นไหมนี่แหละคือการตลาดชุมชน
ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ครับ จากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ